สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม Maxgota นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของการใช้งาน Input ว่ามันจะสามารถใช้ได้อย่างไรนะในคลิปที่แล้วเราได้รู้ไปแล้วว่าการใช้งาน Output มันเป็นอย่างไรนะหากท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับก็ขอแนะนำให้ไปดูก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมก็จะทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัว i ไปให้ท่านผู้ชมคลิกเข้าไปดูได้เลยตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของวงจรนะครับผม วงจรนี้อาจจะต่างจากที่บอร์ด Arduino นิดนึงนะครับผมแค่ใช้ตัวพวกนี้เป็นขาแทนมันนะครับสนใจแค่ขาก็พอมันก็จะตรงกันตามนี้ถ้าผู้ชมเห็น D7 กับ D8 ไหมครับ D7 ก็หมายถึง pin ที่ D7 ของบนบอร์ด Arduino นะครับแล้วก็ D8 เป็น pin ที่ D8 ของ Arduino นะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากจะลองต่อวงจรตามผมนะครับผมขออธิบายวงจรก่อนเลยครับผมใช้ pin D8 นี้ในการต่อตัวต้านทาน pull up ไว้ 10K นะครับผมแล้วก็ต่อเข้ากับคีย์บอร์ดขาหนึ่งและขาของคีย์ที่ 3 นี้ก็ต่อลงกาวเลยนะครับส่วน pin D7 นี้ผมให้มันเป็นแสดงสถานะ output นะครับเพื่อเวลาเรากดปุ่มเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันทำงานตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับอย่างเช่นถ้าเรากดปุ่มปุ๊บนี่มันจะให้ LED ดับนะครับในวันนี้โปรแกรมเราก็จะเขียนว่าเวลากดปุ่มจะให้ LED ดับนะครับเวลาไม่กดก็จะให้ LED ติดนะครับผมก็เลยใช้ pin D7 นี้ในการเป็นตัวแสดงผล output นะครับวงจรก็มีประมาณนี้นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วผมรู้ได้ไงว่าไอ้ pin PD7 นี้มันต้องต่อกับ D7 กับ pin B0 นี้ต้องต่อกับ D8 นะครับก็ดู Data Sheet ของบอร์ด Arduino นะครับผมหรือรูปภาพนะครับผมอาจจะดูตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะในเรื่องของวงจรก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเลยเราจะไปดูการเขียนโปรแกรมของเรานะครับว่าเขียนให้มันสั่งการได้อย่างไรนะตามความต้องการเราก็คือนะครับเราต้องการเวลากดปุ่มให้ LED ดับนะครับถ้าไม่กดก็ให้ LED ติดไว้นะครับผมจะเป็นอย่างไรนะไปดูกันได้เลย โอเคแล้วเราก็มาอยู่กันในช่วงเขียนโปรแกรมนะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็มาดูใน Register ของ Datasheet ฝั่งขวาก่อนนะครับเป็น Register MCU Control Register นะครับถ้าผู้ชมเห็นบิตที่ 4ไหมถ้าเราไม่โปรแกรมมันไม่หรือไม่ทำอะไรกับมันก็คือเป็นค่า reset มันจะเป็น0นะครับก็คือเป็น0ก็หมายความว่าเราให้ pull up มันนะครับแต่ทีนี้เราได้ต่อเห็นวงจรไหมครับท่านผู้ชมเราได้ต่อ pull up ภายนอกไว้เนี่ยแต่เราก็ต้องเอาปิดการใช้งาน pull up ภายในไว้ด้วยนะครับเผื่ออาจจะเกิดปัญหาได้หากท่านผู้ชมแบบไม่ต้องการต่อ pull up ภายนอกก็ให้เปิดใช้งานไว้นะครับตรง pin B4 ตัวนี้ครับมันก็คือ pin อนุญาต pull up หรือ disable pull up นะครับก็คือ disable ก็หมายถึงไม่อนุญาตนะครับ enable ก็หมายถึงอนุญาตนะครับผมในคำอธิบายของบิตนี้ก็คือเมื่อบิตนี้ถูกเซตเป็น 1 pull up จะถูก disable นะครับโอเคเราต้องกำหนดให้บิตนี้เป็น 1 นะครับผมเพราะเราต่อตัวต้านทานภายนอกไว้ต่อมาเลยเราก็มาดูโปรแกรมเราก็เขียนไปว่า MCUCR นะเป็นชื่อย่อของมันผมเอามาจากไหนแล้วก็ตรงนี้นะครับ เพราะว่าใน IDE ของตัวนี้มันจะมีมาให้เราเลยเลยครับ แล้วก็เท่ากับ 0B 0B นี่ก็หมายถึงเลขฐาน 2 นะครับ แล้วก็ตามด้วย 0 หลักที่บิตที่ 7 บิตที่ 6 บิตที่ 5 บิตที่ 4 บิตที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 ที่ 0 นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพมากขึ้นครับ ผมจะให้บิตนี้บิตเดียวเป็น 1 นะครับ เพื่อ disable pull up ภายในไว้นะครับ ไม่ให้มันทำงานนะครับผม เพราะเราได้ต่อ pull up ภายนอกมาแล้วขอชื่อของบิตนี้ก็เป็น PUD นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปดูวงจรของ pin มันว่ามันเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในส่วนตรงนั้นด้วย PUD UD นะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหัวข้อ 18 แล้วนะครับ ก็คือ IO port นะ เรามาดูวงจรของมันเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม PUD เนี่ยมันก็คือเอาไว้เลือก pull up นะครับว่าจะให้มัน pull up หรือไม่ให้มัน pull up นะครับ โอเค นี่ก็เป็นวงจรคร่าวๆ Register ตัวต่อมาเลยนะครับที่เราควรจะตั้งค่ามันก่อนก็คือ DDRB นะครับ เราจะใช้บิตที่0เนี่ยเป็น Input นะครับ ก็คืออ่านค่ามาจากตัวปุ่มกดนะครับ เราจะต้องกำหนดให้มันเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวผมจะเขียนไปเลย DDRB นะครับ เท่ากับ 0B 1 โอเค ผมจะให้บิตที่ไม่ได้ใช้งานที่เหลือนะครับ เป็น output ไว้นะครับ ส่วนบิตที่0นี้ผมจะให้มันเป็น Input นะครับ ก็คือรับอ่านค่าจากตามวงจรที่เราได้ออกแบบไว้เลยนะครับผม ก็คือเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ที่ตำแหน่งที่ PB0 ก็คือเป็นตำแหน่งที่พอร์ต B บิตที่0นะครับ ส่วนพอร์ต D บิตที่ 7 นี้จะให้มันเป็น output นะครับ ต่อไปก็กำหนด output ของพอร์ต D นะครับ DDRD เท่ากับ 0B 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เพราะว่า 1 พอร์ตขึ้นอยู่กับ MCU นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ในพอร์ตนี้ก็มี1ไบต์ครับ1ไบต์เท่ากับ 8 บิตนะครับผม ก็ต้องมี 8 ตัวเพื่อที่จะให้มันขับนะครับ register ต่างๆก็มีเป็น1ไบต์ก็คือ 8 บิตนะครับ MCU อย่างเช่น STM32 นี้ก็จะมีขนาด 32 บิตนะครับของ Register ต่างๆนะ มันมีถึง 32 บิตเลย ส่วน MCU ATmega328P นี้มันมีแค่ 8 บิตนะครับ เราก็กำหนดให้มันเป็น 8 บิตเลยนะครับ ก็คือ1ไบต์ Register 2 ตัวนี้ก็คือ DDRB กับ DDRD นี้มันก็ทำหน้าที่คล้ายเหมือนกันนะครับ ก็คือแต่มันแค่อยู่คนละพอร์ตนะครับ มันรับผิดชอบคนละพอร์ตไอตัว B ก็รับผิดชอบพอร์ต B ไปตัว D ก็รับผิดชอบพอร์ต D ไปนะครับ ต่อมาเลยเราจะมาอ่านค่าจากการรับปุ่มนะครับ ว่าจะสามารถอ่านค่าได้อย่างไรนะ เขียนตามผมได้เลย เราจะใช้ if else นะครับ ผมจะอ่านจาก register ตัวนี้นะครับ pin B เนี่ยมันก็คือทำหน้าที่อ่าน input นะครับจากพอร์ตนั้นๆ อย่างเช่นพอร์ต B เนี่ยเรากำหนดให้มันเป็น input ใช่ไหมก็คือดูได้ไงก็คือมันอยู่ที่พอร์ต B ใช่ไหมแล้วเราต่อกับปุ่มกดนะครับ แล้วมันอยู่ตำแหน่งที่บิตที่0นะครับก็คือบิตนัยสำคัญต่ำสุดนะครับผมแล้วก็บิตที่ 7 เป็นบิตนัยสำคัญสูงสุดนะครับเพราะว่าเราต่อกับพอร์ต B บิตที่0นะครับเราก็ต้องเขียนไปว่า pin B and นะครับ 1 0 ก็คือเราจะกรองให้มันอ่านเฉพาะบิตที่ 0 มานะครับ นอกนั้นเราจะไม่สนใจนะ ให้มันกรองแค่ตัวนี้มาตัวเดียว ก็คือบิตที่ 0 ตัวเดียว ถ้าเราต่อกับ pin ที่ B4 ก็คือบิตที่ 4 เนี้ยเราก็ต้องให้มันเป็น 4 อย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราต่อกับบิตที่0เราก็ควรจะให้มันเป็น0ก็คือมันจะทำงานก็ต่อเมื่อถ้ามันไม่เป็น0ก็ให้มันทำงานในวงเล็บนี้นะครับ แต่ถ้ามันเป็น0ก็ให้มันทำงานในวงเล็บนี้นะ ตามที่ผมบอกไปข้างต้นถ้าเราไม่กดปุ่มนี้ก็คือมันจะเป็น high อยู่ต้องดูตามวงจรครับ เพราะอะไรทำไมมันถึงเป็น high เพราะว่ามันเราได้ pull up ไว้นะครับ มันก็เลยเป็น high แต่ถ้าเรา pull down ไว้แล้วมันจะเป็น low นะครับ การต่อ pull up ก็ดูอย่างนี้นะครับ ในเบื้องต้นตามความเข้าใจของผมนะ เรารู้แล้วว่าอ๋อถ้าเรายังไม่กดปุ่มเนี่ยมันจะเป็น high นะ แต่ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยไอสะพานตรงนี้มันเชื่อมกันถึงกันใช่ไหมถึงกับกาวมันก็จะกลายเป็น low เลยนะครับ ก็คือเป็นศูนย์เวลากดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วที่อยู่การแสดงผลของเราก็คือบิต D7 นะครับพอร์ต D เราจะให้มันเป็น output นะครับ register ตัวต่อไปเลยที่เราควรใช้นะครับพอร์ต D นะครับก็คือตัวนี้เพื่อให้มันแสดงผล output ไปยัง LED ที่เราต่อวงจรไว้ พอร์ต D เท่ากับ 1 มันจะเป็น high นะครับ มันจะส่งไปที่บิตที่ 7 เป็น high ตามวงจรนี้ เพราะว่าผมได้ต่อขั้วแอโนดของ LED ไว้กับ pin นะครับ แล้วก็ต่อด้านแคโทดไว้ลงกาวนะครับ เมื่อ pin นี้เป็น pin D7 เนี่ยเป็น high ปุ๊บ มันก็จะติดเลยครับ มันจะสว่าง แต่ถ้า pin D7 เป็น low มันก็จะดับนะครับผม and เท่ากับนะครับ ก็ไอ้ลูกหนอนนะครับ เครื่องหมายลูกหนอนผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ ผมขอเรียกว่าลูกหนอนแล้วกัน มันบ่งบอกว่าให้กลับ logic นะครับ ก็คือจาก 1 กลายเป็น 0 นะ พอบิต D0 ก็จะกลายไม่ใช่พอร์ตบิต D7 ใช่ไหมผมขอไปด้วยนะครับ มันอยู่ที่พอร์ตบิต D7 นะครับ ขอแก้กัน พอร์ตบิต D7 นี้ก็จะกลายเป็น 0 ถ้ามันเรามีการกดปุ่มมันจะเป็น 0 ใช่ไหมมันก็กลายเป็น 0 นะครับ โอเค โปรแกรมของเราก็มีเท่านี้นะ ต่อไปแล้วก็เซฟแล้วก็ compile เลยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูซิว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ผมลืมวงเล็บ1วงเล็บนะครับท่านผู้ชม เมื่อเรา compile เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปอัดโปรแกรมต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจออีกหน้าจอนึงขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ได้เปิด Xtreme Burner ขึ้นมาครับ ก็คือเป็นโปรแกรมไว้อัดลงไปในชิปนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นคลิปหน้าจอที่2นะครับ ก็คือเราก็เอานำไอตัวโปรแกรมเมอร์เนี้ยต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ เมื่อทำการต่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็มาเลือกชิปตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก ATmega328 นะครับ P หากท่านผู้ชมยังไม่เข้าใจในส่วนตรงนี้ก็ขอแนะนำให้ไปดูคลิปแรกเลยครับ ก็คือคลิป Output นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้ให้ เปิดไฟล์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมเซฟไว้ไหนนะครับ ผมเซฟไว้ใน AVR แล้วก็เข้ามาเลยแล้วก็กดเป็น hex code มาครับ มันจะได้ขึ้นมาหน้านี้นะครับไอ้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้มันก็จะเป็นที่อยู่ของใน ROM ในแฟลชของ IC ATmega328 นะครับ ว่าเราเขียนโปรแกรมแล้วเวลาแปลงเป็น hex code มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า IC พวกนี้มันเข้าใจแค่ hex code นะครับผม โอเค ต่อไปไปดู field bit ของเรานะ field bit ก็ท่านผู้ชมก็ตั้งค่าตรงอย่างนี้เลยนะครับ เผื่อท่านผู้ชมตั้งค่าอย่างอื่นก็อาจจะไม่ทำงานเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้ IC ATmega328 นี้สามารถใช้ RC ภายในได้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ Crystal Oscillator ต่อภายนอกไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ROM นะครับ มัน EEP ROM ก็คือมันจะมีมาให้ 1K ไบต์นะครับผม เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอเรียนรู้ในเรื่องของ Input นะครับ ผมขออธิบายคร่าวๆประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นการอัดโปรแกรมเลยนะครับ ถ้าผู้ชมสังเกตของ LED ไหมมันยังดับอยู่นะ เวลาผมอัดโปรแกรมปุ๊บมันก็จะติดเลยนะครับ โอเคนั่นแหละท่านผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะขยายหน้าจอให้มันเต็มๆเลยนะครับ ณ ตอนนี้เราก็ขยายหน้าจอเต็มๆแล้ว เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะทำงานตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้ไหมหรือตามที่จุดประสงค์ของเราต้องการก็คือแบบถ้ากด LED ต้องดับนะครับ แต่ถ้าไม่กดก็ LED ยังต้องติดครับ ก็คือมันถูกต้องตามเงื่อนไขไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็คือเวลากดปุ่มต้องดับนะครับ กดแล้วนะครับ มันก็ดับแต่ถ้าผมปล่อย มันก็ติดนะครับถ้าผมกดเนี่ยต้องกดค้างไว้นะครับ มันก็ดับนะครับ แล้วก็ผมปล่อยมันก็ติดนะครับ การทำงานของ Input โดยใช้ MCU ATmega328p นะครับ ก็มีประมาณนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมมาแบ่งปันความรู้การใช้งานในเรื่องของ MCU นะครับ หรือการใช้งาน microcontroller เบื้องต้นนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย หากมีข้อสงสัยประการใดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ